สวัสดีครับพี่น้องผมทวีคนเดิมครับพี่น้องพบพ้อกันอยู่ที่ทางสารคามเด้อพี่น้องนะครับช่วงประมาณ 18 นาฬิกาพี่น้องถือโอกาสลงเลขของอาจารย์รุ่งตะวันนะครับงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับฝากพี่ฝากน้องสุขุทุกคนเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องไว้นำแน่จากช่องน้อยๆช่องหนึ่งพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณพี่น้องนะครับที่เขามาติดตามรับชมนะครับขอบพระคุณ FC สู้ขู่สุคนเด้อบ่ว่าทั้งไกลทั้งไกลนะครับที่พี่น้องให้กำลังแรงใจนะครับซอยเข้ามาเบิงเบิงแง่งนะครับขอบพระคุณอาจารย์ทุกๆอาจารย์ทุกๆแนวทางนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ทั้งช่องได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันในครั้งนี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็ขอบพระคุณนะครับอาจารย์รุ่งตะวันนะครับอาจารย์รุ่งตะวันเด้อนะครับทางกรุงเทพทางกทมนะครับเพิ่นได้ส่งแนวทางมาให้ทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมตลอดนะครับเนาะผมก็ได้ลงให้พี่ให้น้องที่เบิ่งนำกันทุกงวดทุกงวดพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อนะครับอาจารย์ตะวันเพิ่นฝากมาขอโทษพี่น้อง FC สู้ขู่สู้คนพี่น้องนะครับเลขเพิ่นหลุดเพิ่นฝากความมาว่าขอโทษขออภัยฝากความขอโทษพี่น้อง FC สู้ขู่สุคนนะครับสำหรับเลขแนวทางของเพิ่นเพิ่นให้มามันหลุดพี่น้องนะครับเนาะเพิ่นให้มางวดที่ผ่านมาพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้อยู่ที่10 15 17นะครับพี่น้องแล้วก็06 60 65 56 67 76พี่น้องนะครับมันหลุดเด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นอย่างพี่น้องนี่คือหลักฐานเก่าของอาจารย์รุ่งตะวันทางกทมพี่น้องนะครับถือโอกาสถ่ายทำบรรยากาศอยู่ที่สารคามให้พี่ให้น้องที่เบิ่งนำกันค่ำนี้คืนนี้นอนอยู่ที่สารคามเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาได้คืนหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะติดตามตัวดีทางสารคามตอนพี่ตอนน้องสู้ขู่ทุกคนฝากพี่น้อง FC นำกันพี่น้องเนาะเอาพี่น้องนะครับนี่คือหลักฐานเก่าของเก่างวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นะครับอาจารย์ <coughs> รุ่งตะวันทางกทมนะครับเพิ่นฝากความว่าขอโทษขออภัยพี่น้อง FC สู่ขู่ทุกคนนะครับสำหรับแนวทางเพิ่นหลุดพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดมีถูกพี่น้องนะครับช่องทางนะครับบ่ว่าอาจารย์ใดท่านใดเพิ่นก็เปลี่ยนเพียงคำนวณเป็นสูตรหวยพี่น้องนะครับหวังว่าพี่น้องคงให้อภัยกันพี่น้องเนาะงวดผ่านมาเพิ่นก็เข้าพี่น้องนะครับเข้าตรงๆคือกันนะครับงวดเบิ่งหนึ่งเพิ่นหลุดนะครับสำหรับงวดนี้สิเป็นจังใดพี่น้อง FC ติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันนะครับฝากพี่น้อง FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานนำด้วยพี่น้องเด้อนะครับบรรยากาศอยู่ทางสารคามพี่น้องนะครับช่วงหัวค่ำหัวแลง ครับสำหรับอาจารย์รุ่งตะวันงวดนี้นะครับเพิ่นให้แนวทางมานะครับเด่นที่5กับ7เด้อพี่น้องเด้อนะครับเด่น5กับ7พี่น้องนะครับสำหรับแนวทางของเพิ่นเด่น5กับ7ตัวกันก็คือ57ไว้พี่น้องนะครับเพิ่นกันไว้57ตัวหนึ่งพี่น้องเนาะสำหรับงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2566อาจารย์รุ่งตะวันเพิ่นให้เด่นบนเด่นล่างนะครับก็คือ5กับ7พี่น้องเพิ่นจับชุดให้ก็คือ5005 5335 55นะครับเนาะตัวเบิ้ลคือ55ได้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นจับชุดมาให้นะครับสำหรับ7นั่นเพิ่นให้ที่7007 7337 77พร้อมพี่น้องนะครับมีเบิ้ล77กับ55พี่น้องนะครับให้พี่น้อง FC นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับแนวทางอาจารย์รุ่งตะวันทางกทมได้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นให้เข่ามานะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นหลุดสำหรับงวดก่อนๆนั่นก็เข่าอยู่พี่น้องนะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับถ่ายทำบรรยากาศมันก็สิบ่ใครนั่นไปได้พี่น้องบ่ใครแกล้งบ่ได้เพราะว่าช่วงนี้ก็ประมาณ 18:30 นพี่น้องเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะครับเนาะตัวโอกาสลงเลขของอาจารย์รุ่งตะวันให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันเร็วๆเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง FC นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมจอให้พี่น้องสุขุสุขคนโดนอยู่พี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์รุ่งตะวันนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับงวดก่อนกับเข่าอยู่พี่น้องนะครับเนาะเป็นฝากขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ทั้งช่องหลายๆเด้อนะครับสำหรับแนวทางคนหลุดพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังครับพี่น้องนะครับบ่เป็นหยังครับอาจารย์นะครับมีเข่ามีถูกมีหลุดนะครับตัวเลขเป็นเพียงคำเป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องเนาะหวังว่าคงให้อภัยกันนะครับสำหรับอาจารย์รุ่งตะวันเพิ่นให้เด่นที่5กับ7นะครับให้เด่นที่5กับ7บนล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นจับชุดมาให้ก็คือ5005 5335แล้วก็55พี่น้องนะครับแล้วก็สำหรับ7นั่นก็คือ7007 7337แล้วก็77พี่น้องตัวกันก็คือ5775เด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเปรียบเทียบใส่กับอาจารย์อื่นท่านอื่นสำนักนักอื่นเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะตรงจิตตรงใจพี่น้องก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับทางช่องบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องนะครับมักก็ค่อยไปจัดขัดก็ค่อยไปผ่านพี่น้องบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับลุงป้าสู่ขู่ทุกคนลูกหลานที่เขามาติดตามที่เขามาคอมเมนต์นะครับที่เขามารับชมรับฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปนะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่างกายแข็งแรงด้วยพี่น้องเด้อสำหรับ FC ของทวีคนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็บรรยากาศ 18 นาฬิกาครึ่งพี่น้องเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับภาพก็ที่มั่วๆแน่สลัวแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าค่ำแล้วมืดแล้วนะครับทางช่องก็ถือโอกาสลง เลขของอาจารย์รุ่งตะวันทางกทมให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกันเร็วๆนะครับเพื่อพี่น้องจะได้ไปจับจองหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้ทัน นะครับ ทางแอดกับไปลำบากพี่น้องช่วงนี้กับฝนฟ้าบ่อำนวยพี่น้องนะครับเดินทางโดยรถมอไซค์พี่น้องเนาะ บางที่ฝนตกก็ไปบ่ได้ก็จอดนอนจอดอยู่กับปั๊มน้ำมันหรือว่าจอดน้ำอยู่ศาลาพี่น้องนะครับ เว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับบางท่านก็ลงบางบ่องก็ลงคลิปบ่ได้พี่น้องนะครับไปถ่ายถ้ำก็ลงบ่ได้เพราะว่านะครับฝนฟ้าบ่อำนวยให้นะครับ สำหรับอาจารย์แดงติดตามเพิ่นนะครับโทรหาเพิ่นแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่นติดตามเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นพี่น้องเนาะไว้รอบมืออื่นมือฮื้อนะครับกับอาจารย์สมหวังนะครับอาจารย์แดงเพิ่นก็เข้าอยู่ที่นะครับ872พี่น้องนะครับเข้าตัวเด้อสำหรับเลขอาจารย์แดงพี่น้องอาจารย์สมหวังนั่นก็เข้าคือกันนะครับเนาะ เอาไว้อีก 2-3 มื้อติดตามให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน นะครับฝากพี่ฝากน้องสู่คู่ทุกคนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกให้หลานนำแน่พี่น้องนะครับนี่คือบรรยากาศอยู่ทางสารคามพี่น้องช่วงประมาณ ที่ทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องตอนป่าตอนลุงได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับ พี่น้องเบิ่งเลขของอาจารย์รุ่งตะวันอีกรอบหนึ่งได้อพี่น้องเด้อ นะครับเพื่อพี่น้องบางท่านก็สิบ่ทันได้เห็นบางท่านก็สิเลี่ยนไปเลี่ยนมานะครับเลี่ยนหาตัวเลขบ่เห็นนะครับคอมเมนต์มาบอก Thawi คนเดิมเขาบ่เห็นตัวเลขก็ว่าอย่างไรพี่น้องย้อนพี่น้องเลี่ยนหน้าเลี่ยนหลังเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่1 กรกฎาคม 2566 นะครับอาจารย์รุ่งตะวันเพิ่นให้เด่นบนล่างนะครับ5 กับ 7เด้อพี่น้องเด้อเด่นบนล่าง5 กับ 7นะครับเพิ่นจับชุดจับคู่ให้ก็คือ5005 5335แล้วก็55พี่น้องตัวเบิ้ลนะครับสำหรับ7นั่นคือ7007 3773แล้วก็ตัวเบิ้ลคือ77เด้อพี่น้องเด้อตัวกันก็คือ5775พี่น้อง นะครับให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้อีกรอบนึงพี่น้องนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อบางท่านก็ว่า บ่เห็นบทตัว นะครับแคปหน้าจอไว้ นะครับหวังว่าพี่น้องคงจะแคปหน้าจอไว้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แคปไว้เด้อนะครับสำหรับเลขของอาจารย์รุ่งตะวันนะครับงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2566นำมาตอนพี่ตอนน้องฝากป้าฝากลุงสู่ขู่สุคนแล้วมาก็ค่อยไปจัดขัดก็ค่อยไปผ่านพี่น้องเนาะ สำหรับที่นี่ผมทวีคนเดิมนะครับขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ FC ทั้งไกลทั้งไกลขอบพระคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีสู้กูทุกคนนะครับที่เขามาติดตาม รับชมรับฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปนะครับที่ขาดบ่ได้ก็ขอบพระคุณอาจารย์รุ่งตะวันนะครับที่ให้แนวทางทางช่องยูทูบทวีคนเดิมมาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันนะครับขอบพระคุณทุกคนแรงใจนะครับ ที่เสียสละเวลามาเบิ่งคลิปของทวีคนเดิมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปสำหรับคลิปนี้ขออำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้คำมืดปืดตาเลยพี่น้องขอเดินทางกลับบ้านก็ได้พี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องสู้ขู่สู้คนสวัสดีครับ